สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพของเมย์ค่ะ มาแชร์ให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับปัญหาบางทีปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับบางคนที่คิดว่าเออมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อชีวิต คือเมย์เป็นแบบเนี้ยมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว คือปัสสาวะบ่อย ฉี่บ่อย เวลาเวลาปัสสาวะคือแสบท้อง เป็นแบบเนี้ยอยู่มาประมาณ สองสาม ปีตั้งแต่คลอดลูกเราก็ไม่เคยดูแลสุขภาพเลยนะก่อนหน้านั้นอ่ะ สองสาม ปีผ่านไปมันก็ยังเป็นแบบนี้ก็เลย จะไปหาหมอก็ กลัวกลัวเจอหมอผู้ชายอายตามภาษาผู้หญิงอะนะเราก็อายว่าเออเจอหมอผู้ชายแล้วก็ ทำงานเราก็ปวดท้องมากลางานบ่อย ลาจนแบบบางทีเกือบโดนพักงานนะคือเวลาผีปัสสาวะนะผีจะปัสสาวะบ่อยผีจะแสบจะปวดท้องทุกครั้งที่ว่า ผีเข้าห้องน้ำอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงน้องที่ทำงานก็เห็นว่าเออทำไมผีลาบ่อยจังผีไปไหนเราก็เลยบอกน้องว่าเนี่ยผีเป็นแบบเนี้ยตั้งแต่ผีคลอดลูกมาแล้วเป็นมาสองสามปีแล้วผีก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเมื่อก่อนมันเป็นหนักขึ้นเวลาผีปัสสาวะกลางคืนผีก็ต้องลุกขึ้นเข้าห้องน้ำบ่อยมากฉี่บ่อยนอนก็ไม่ค่อยหลับเพราะเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเวลาเข้าห้องน้ำปัสสาวะก็คือ แซบน้องก็เลยแนะนำว่าผีลองทานตัวนี้ไหมเพราะว่าเคยรู้จักคนนึงเขาทานตัวนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาดีขึ้นเราก็ว่าน้องมันจะมาลอกค่ายเป็นแค่ผันสินค้าเราไหม ผ่านไปสองวันสามวันน้องก็ยังแนะนำตัวเดิมเราก็เอาวะในไหนแล้วตัดสินใจ หาหมอกะกลัวเจอหมอผู้ชายอายกะลองดูก็เลยลองถามน้องน้องก็เลยแนะนำว่าพี่ลองเป็นตัวฟาลิเซียเอ็กไม เราก็ว่าพี่จะทานพวกสารเคมีพวกนี้มันไม่ค่อยได้นะ ก็เลยถามว่ามีอย.ไหมน้องว่ามีนะผีมีอย.แล้วก็เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยเราก็เลยตัดสินใจสั่งมา ก็ไม่อยากนะโทรไปสั่งตามเบอร์ที่น้องให้มาสั่งวันเนี้ย พรุ่งเนี้ยไม่เกินตอนเย็นเขาก็มาส่งแล้วพี่ทานตัวนี้ไปประมาณอาทิตย์นึง เออรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ ทานแค่ตอนเช้าวันละเม็ดนะรู้สึกว่ามันดีขึ้นเข้าห้องน้ำก็ไม่แสบปัสสาวะก็ ไม่แสบฉี่สุดปกติตอนกลางคืนก็ไม่ต้องลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำบ่อยรู้สึกว่าทานตัวนี้ไปอาทิตย์นึงดีขึ้นมากๆก็เลยพี่ก็เลยว่าเออทานมาเรื่อยๆเป็นการบำรุงร่างกายทุกวันเนี้ยตื่นเช้ามาน่ะสดชื่นนะเพราะว่าผีไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยไม่ปวดท้องไม่แสบปัสสาวะปกติ และอีกที่สำคัญเลยตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรไม่มีสารเคมี และสำคัญของสำคัญเลยคือถ้าพี่จะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวไหนอันพี่ต้องรู้ว่ามีอย.ไหมเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวพี่เองพี่ครับ อายุพอสมควรแล้วมีครอบครัวมีลูกต้องดูแล เนี่ยต้องขอบคุณน้องคนนั้นจริงๆที่แนะนำผลิตภัณฑ์ฟาลิเซียมาช่วยเรื่องปัสสาวะช่วยแม่ผีแซบทองตอนทุกวันเนี่ยพี่ตื่นมาสดชื่นนอนเต็มอิ่มไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยตีหนึ่งตีสองตีสามเกือบทุกชั่วโมงอะแล้วเวลาพี่ฉี่พี่ก็เหมือนกับว่าไม่สุดแต่แต่ทานตัวนี้แค่ผ่านมาตีสองพี่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นกลางคืนก็ไม่ได้ต้องลุกขึ้นห้องน้ำบ่อยขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณน้องคนนั้นที่แนะนำผลิตภัณฑ์ฟาลิเซียให้ผีขอบคุณมากสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ